أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. قال الله تبارك وتعالى في محكم الآيات: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย ขอให้เราและท่านทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความยำเกรงที่จริงจัง ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในด้านคำพูดการกระทำของเรา เพราะว่าสิ่งดังกล่าวนั้นจะต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในวันนี้ จะนำ บทเรียนบทหนึ่ง ที่การงานของเราเนี่ย จะได้รับผลตอบแทนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษ ที่ รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์ อันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าว กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะมิมมายัลฮักุลมุอ์มินะ มินอามัลิฮิวะฮะซะนาติฮิบะดะเมาติฮิ อิลมันอัลละมะฮู วะนะชะเราะฮูวะวะลดันศอลิฮันตะรกะฮู เอามุศฮะฟัน วะรซะฮู วะรซะฮู เอามัสยิดันบะนาฮูเอาบัยตัน ลิอิบนิสซะบีลบะนาฮู เอานะฮรันอัจรอฮู เอาศอดะกะตันอัครจฮามิมมาลิฮิฟีศิฮะติฮิวะฮายาติฮิตัลฮะกูมินบะดะเมาติฮิ อัครจฮูอิบนุมาญะฮ์วัลบัยฮะกีวะอิบนุคุซัยมะห์ฟีศอฮีฮิ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงสิ่งที่ มุมินจะยังคงได้รับในผลงานของเขาและความดีของเขาหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วก็คือวิชาความรู้ที่เขาได้เรียนรู้มาและนำไปเผยแผ่นำไปสอนแก่ ผู้ที่ไม่รู้ บางสายรายงานระบุได้ว่า วิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา ลูกที่ซอและห์ ที่เขาได้ทิ้งไว้ อัลกุรอานเล่มหนึ่งที่เขาทิ้งไว้เป็นมรดก และมัสยิดหลังหนึ่งที่เขาได้สร้างไว้ หรือบ้านหลังหนึ่งที่เขาได้สร้างไว้สำหรับเป็นที่พักพิงแก่ผู้เดินทาง หรือทานน้ำสำหรับไหลผ่านหรือเป็นซอดะกอฮ์เป็นทาน จากทรัพย์สมบัติของเขาที่เขาได้จ่ายไปในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่มีความ สุขภาพที่ดีและมีชีวิตและยังมีชีวิตอยู่ ผลบุญต่างๆเหล่านี้จะติดตามเขาไปถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายจากบทเรียนในหะดีษข้างต้น เราจะแยกออกเป็นหลักใหญ่ๆสองหลักด้วยกันก็คือ ประเภทของมนุษย์ที่ได้รับผลตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ สองผลงานของผู้ศรัทธาในด้านกุศลที่เขาได้กระทำไว้จะไม่ขาดตอนแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม สำหรับประการแรกก็คือ ประเภทของมนุษย์ที่ได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์และจะต้องขึ้นอยู่กับการศรัทธาของเขามีอีมานต่ออัลลอฮ์ เป็นสำคัญ ดังที่อัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลนิซาในอายะห์ที่124ที่ว่าวะมัยยะมัลมินัศศอลิฮาติมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุนฟะอูลาอิกะยะดคุลูนัลญันนะตะวะลายุซละมูนะนะกีรอ ซึ่งมีความว่า ผู้ใด กระทำบางสิ่งที่ดี ไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม โดยที่เขาเป็นผู้ศรัทธาชนเหล่านั้นแหละเป็นชาวสวนสวรรค์และพวกเขาจะไม่ถูกอธรรมแม้แต่เพียงเท่า รูเท่านั้นเพียงเท่ารูหรือ เปรียบเสมือนบนเม็ดอินทผลัมก็ตาม เพราะถึงแม้ว่าเพียงเล็กน้อยเขาก็จะไม่ถูกอธรรมในความดีที่เขาได้ปฏิบัติ อีกซูเราะห์หนึ่ง ในซูเราะตุลนะห์ในอายะห์ที่197อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่ามันอามิลศอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุนฟะลานุฮยียันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะวะลานัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะอ์มะลูนซึ่งมีความว่า ผู้ใดกระทำสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามโดยที่พวกเขาศรัทธาแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีและแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงตอบแทนรางวัลให้แก่พวกเขาด้วยสิ่งที่ดีที่สุดตามที่พวกเขาได้กระทำกันไว้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ในหลายๆอายะห์ก็เพื่อให้เป็นหลักฐานอันชัดแจ้งที่จะเตือนมนุษย์ให้คำนึงถึงผลดีที่เขาได้รับในโลกอาคิเราะห์ซึ่งเป็นโลกที่ถาวร เพื่อให้มนุษย์ได้ปฏิบัติตามคำบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังผลตอบแทนจากพระองค์ในวันอาคิเราะห์ และเป็นประการแรกสำหรับเขาก็คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาจะต้องมีอีมานศรัทธาและดำเนินตามรอยแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาจจะมีมนุษย์บางคนกล่าวว่า อัลลอฮฺตะอาลาทรงยุติธรรม ทรงเมตตาแก่บ่าวของพระองค์เหตุใด แล้วผู้ที่บริจาค มากมายจึงไม่ได้ รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำตอบก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาทรงยุติธรรมต่อบ่าวของพระองค์ทุกคน ทรงเอ็นดูโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงแจ้งให้เราทราบว่าผลการตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับการศรัทธาการอีมานเป็นสำคัญเพื่อมนุษย์จะได้พิจารณาในท่าทีของเขา การดำรงชีวิตอยู่ไม่ดื้อรั้น เมื่อพวกเขาได้รับการลงโทษในวันอาคิเราะห์เราก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นการอาธรรมของอัลลอฮฺตะอาลากันนั้นหรืออันนี้อยู่ในการ ที่การดำรงชีวิตของเราเราจะทำให้เราขาดทุนหรือจะทำให้เรานั้นได้รับผลกำไรก็ขึ้นอยู่กับการอีมานของเราการมีความบริสุทธิ์ใจในการกระทำของเรา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อย่างไรก็ตามอัลลอฮฺตะอาลายังคงให้ผู้ที่ไม่ศรัทธาไม่มีอีมานต่อพระองค์ ได้ทำทานผู้ที่ทำทานไว้ในโลกนี้ได้รับผลตอบแทนในการกระทำของเขาเฉพาะโลกนี้เท่านั้นฉะนั้นเราจะเห็นว่าบรรดาคนที่ไม่ได้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาอาจจะมีกิจการที่รุ่งเรืองมีหน้าตาในสังคมแต่ในวันอาคิเราะห์เขาไม่ได้รับอะไรเลยนอกจากความขาดทุนเท่านั้น สำหรับประการที่สองก็คือ ผลงานของผู้ศรัทธาที่จะเป็นการกุศลกับเขาที่เขาได้กระทำไว้ในโลกนี้มันจะไม่ขาดตอนถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม นี่ก็คือความเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาที่จะทรงประทานให้กับผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ถึงแม้ว่าเขาจะขาดจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม ดังนั้นหากเราพิจารณาอย่างท่องแท้เราก็จะเห็นว่าอิสลาม เป็นศาสนาที่พัฒนาสังคมที่ดีที่สุดก็เพราะว่าเมื่อเขาปฏิบัติตัวที่ดี เขาก็จะมีความหวังที่จะได้รับผลตอบแทนต่ออัลลอฮ์ในโลกหน้าอีกด้วยคือสวนสวรรค์ของพระองค์ดังนั้นมนุษย์และสังคมทุกวันนี้อยู่ในความปั่นป่วนความระส่ำระสายที่เป็นเช่นนี้ก็คือเราไม่มีอีมานอย่างแท้จริงเราไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตาลา อย่างแท้จริงมองโลกวิวัฒนาการใหม่เป็นของสวยงาม นี่คือสิ่งที่เราไม่เอาอาคิเราะห์เอาแต่โลกของดุนยา ข้อที่หนึ่ง วิชาความรู้ที่ได้เรียนมา แล้วเรานำเอาไปเผยแผ่ฉะนั้นอิสลามสอนให้เราแสวงหาวิชาความรู้ ถึงแม้ว่าความรู้นั้นมันจะยากสักปานใดก็ตามแต่หน้าที่ของมุสลิมทุกคนจะต้องตะเกียกตะกายไม่มีใครที่รู้ไปทุกเรื่อง ฉะนั้นเราจะต้องแสวงหาวิชาความรู้เราอาจจะรู้ถนัดในเรื่องของหะดีษแต่ในเรื่องของตัฟซีรเราอาจจะไม่รู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์เราอาจจะไม่สันทัดนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้น อัลลอฮฺตะอาลา ท่านในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้ถูกถาม เขาจะถูกถามเกี่ยวกับการปฏิบัติในสิ่งที่ได้เรียนรู้มา ฉะนั้นอย่าลืมว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานั้นเราจะต้องถูกถามในวันกิยามะห์อย่างแน่นอนว่าเอาความรู้ไปทำอะไรบ้างเอาไปหากินเอาความรู้ ไปเผยแพร่เพื่อให้มนุษย์ ได้รู้ในเรื่องของอิสลาม เพื่อให้มนุษย์ได้ทำอิบาดะห์ที่ถูกต้องหรือนำความรู้ไปต้องการจะแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวอันนี้อิสลามไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องนี้ฉะนั้นความรู้นั้น นักกวีได้กล่าวไว้ว่าอัลอิลมุบิลาอามัล กะชะญะเราะติบิลาซะมัร ความรู้ ที่เราไม่ได้นำไปปฏิบัติเรียนรู้แล้วไม่ได้นำปฏิบัติก็เปรียบเสมือนที่ต้นไม้ที่มันไม่ออกดอกออกผล อันนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ นี่แหละสิ่งที่เราจะต้องสังวรให้มากที่สุด ข้อที่สอง ข้อนี้ก็เป็นสำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้คือลูกที่ซอละที่เขาได้ทิ้งไว้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลา ได้ทรง ให้ฮิบะห์ ประทานสิ่งที่สำคัญให้แก่เราคือลูก ซึ่งเป็นอามานะห์ที่สำคัญสำหรับเราที่เราจะต้องเลี้ยงดูเป็นอย่างดี และเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ได้ให้เรามา ดังนั้นหน้าที่ของผู้เป็นบิดามารดา ไม่ใช่เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างเดียว จะต้องปลูกฝังเขาในเรื่องของศาสนาให้เยอะ ปลูกฝังให้ละหมาดให้เป็นให้อ่านอัลกุรอานให้ได้ ให้ประพฤติอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือลูกที่ดีลูกที่ซอละห์ถ้าลูกไม่ได้อยู่ในแนวทางนี้ดุอาเขาจะไปขอไว้กับพ่อแม่ของเขายังไงจะเป็นลูกที่ซอละห์ได้ยังไง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้นงานที่ลูกได้กระทำลงไปนั้น จะไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตามผลบุญนั้นก็จะถึงแก่บิดามารดาของเขาฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะต้อง นำไปคิดว่า เราจะพาลูกของเรา สู่สวนสวรรค์ของพระองค์หรือจะพาลูกของเราสู่นรกร่วมกับเรายาอายุฮัลลซีนะอามานุกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงปกป้องตัวของเจ้าครอบครัวของเจ้าให้พ้นจากไฟนรกเถิด 3อัลกุรอานเล่มหนึ่ง ที่เขาได้ทิ้งไว้เป็นมรดก อัลกุรอานุลกะรีม เป็นคัมภีร์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นธรรมนูญที่บรรดามุสลิมีนทั้งหลายนั้นยึดถือและเป็นแนวทางในการปฏิบัติฉะนั้นอัลกุรอานไม่ได้มีไว้ อยู่ที่หิ้งให้สวยงามไม่ได้ประดับประดาบ้านอัลกุรอานต้องหยิบมาอ่านหาความเข้าใจในอัลกุรอานให้ได้ สอนลูกสอนหลานวันหนึ่งให้มีอัลกุรอานบ้าง5 อายะห์ 10 อายะห์ไม่ว่าจะตอนเช้าตอนกลางคืน ต้องมีอัลกุรอานในบ้านไม่อย่าทำกูโบรให้เป็น มัสยิดทำมัสยิดให้เป็นกูโบร ฉะนั้นต้องมีเสียงอัลกุรอานบ้านเนี่ยให้มีเสียงกุรอานบ้าง ไม่มีแต่เสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงนะชีดหรือสิ่งที่มันไร้สาระที่เราป้อนให้กับลูกหลานของเราและบั้นปลายชีวิตของเราเราก็มาเสียใจทีหลังท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท้ายนี้ขอให้เรานั้น พยายาม นำสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน มา คิดมาตักเตือนโดยเฉพาะช่วงเดือนนี้อยู่ในเดือน ที่ประเสริฐคือเดือนชาบานซึ่งใกล้สู่เดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นเมื่อนางไอชาถูกถามถึงจริยธรรมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือมารยาทของท่านนบี นางไอชาก็บอกว่ามารยาทและจริยธรรมของท่านนบีก็คือคุลุกุลกุรอานคืออัลกุรอานนั่นเองท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ขอให้เรานั้น พยายาม ทุกตัวอักษรของกุรอาน ดู พิจารณา อ่านอย่างเคร่งครัด เหมือนกับเวลาเราอ่านหนังสือที่มันไร้สาระนั่นแหละ ต้องมากกว่านั้นเพราะอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นคัมภีร์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วไม่ใช่1 ใน 3ที่บรรดาชีอะห์ได้อ้างกล่าว นะครับนี่คืออัลกุรอานที่ อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่ท่านนบีนั้นเป็นอัลกุรอานเล่มที่สมบูรณ์แล้วนะครับไม่มีขาดตกบกพร่องและอัลลอฮฺตะอาลาก็รักษาไว้ที่เลาฮิลมะห์ฟูซ นะครับอินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซุนในอายะนี้เป็นข้อยืนยันว่าแท้จริงเราได้ประทานอัลซิกรุก็คืออัลกุรอานลงมาและเราก็เก็บรักษาไว้นะที่เราأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ขอให้เราและท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยความยำเกรงที่จริงจังยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในทุกๆการกระทำและการปฏิบัติของเรา ขณะนี้เราและท่านทั้งหลายอยู่ในช่วงเดือนอันประเสริฐคือเดือนชาบานเป็นเดือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนให้มีการถือศีลอดให้มากเท่าที่จะกระทำได้ดังรายงานของนางไอชารอฎิยัลลอฮุอันได้บันทึกอยู่ใน ซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มักจะถือศีลอดจนกระทั่งเรานั้น นึกว่าท่านจะไม่เว้น และเราก็นึกว่าท่านจะงดถือศีลอดจนกระทั่งเรานั้นนึกว่าท่านจะไม่ถือศีลอดแล้ว ฉะนั้นเราไม่เห็นว่านายชาเรานะครับว่าฉันไม่เห็นว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอด เกือบครบทั้งเดือน นอกจากรอมฎอน และไม่เคยเห็นท่านถือศีลอดมากมายเหมือนการถือศีลอดในเดือนชะบาน หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมและบุคอรี จากรายงานของท่านอุซามาบินเซด ได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฉันไม่เคยเห็นท่านถือศีลอดในเดือนหนึ่งเดือนใดเหมือนที่ท่านถือในเดือนชาบานหมายถึงการถือศีลอดที่เป็นซุนนะห์ ฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า ซาลิกะชะฮรุตุฆฟะรุนนาสุฟีฮิอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอนวะฮุวะชะฮรุตุรฟะอุฟีฮิลอามาลอิลาร็อบบิลอาลามีนวะอุฮิบบุอันตุรฟะอุอามัลีวะอานะศออิม รอวาฮุอันนะซาอีวะอบีดาวูดฟีตัรฮีบวะตัรฆีบ ความว่า นั่นคือเดือนชาบาน เป็นเดือนที่ผู้คนทั้งหลายนั้นหลงลืม คือเพิกเฉยไม่ได้ใส่ใจ เดือนนั้นก็คือระหว่างรอญับกับรอมฎอน และเป็นเดือนที่การงานของเขาจะถูกนำเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก และฉันก็ชอบให้งานของฉันนั้นถูกนำเสนอในขณะที่ฉันนั้นถือศีลอด ท่านซะลามะห์ บิล กุไฮได้กล่าวไว้ว่า บรรดาชาวซะลัฟ เขาจะเรียกเดือนชาบานว่าเดือนแห่งนักอ่าน ท่านอัมอิบนุกอยส์ครั้นมาถึงเดือนชาบานเขาจะเลิกทำกิจการต่างๆและขมักเขม้นหันมาอ่านอัลกุรอาน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายสิ่งที่ขอเตือนท่านพี่น้องก็คือค่ำคืนนิสฟุชาบานนั้น ไม่มีการอิบาดะห์ใดๆที่เป็นวาญิบ ไม่มีหลักฐานทั้งในกุรอานและซุนนะห์ว่าให้เราปฏิบัติเฉพาะนิสฟุชาบานวันเดียว เดือนชาบานเป็นเดือนที่สำคัญทั้งเดือนไม่ใช่มาเจาะจงเอาที่นิสฟุชาบานอย่างเดียวนะครับฉะนั้นบุคคลบางกลุ่มเราจะเห็นว่าขมักเขม้น ทั้งอ่าน ซูเราะห์ยาซีนทั้งอ่านอะไรต่ออะไรกันเหลือเกิน นะครับในค่ำไม่มีหลักฐาน เฉพาะนิสฟุชาบานอย่างเดียว ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม จากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ตุฟตะฮุอับบาบุลญันนะห์ยามุลอิสเนนวะยามุลคอมีสวัลคอมีสฟะยุฟิรุลิกุลลิอับดิลลายุชริกุบิลลาฮิชัยอะ อิลลารจุลุนกานัตบัยนะฮูวะบัยนะอะคีชะนาอุ ฟะยะกูลุอุนซุรูฮาซัยนิฮัตตายัสตลิฮานรอวาฮุมุสลิม ท่านรอซูลได้กล่าวว่า ประตูสวรรค์จะถูกเปิด ในวันจันทร์และวันพฤหัส การอภัยโทษจะประสบกับบรรดาทุกคนที่ไม่ได้นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นภาคีต่ออัลลอฮ์ฉะนั้นเราจะเห็นว่าจึงมีแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ถือศีลอดในวันจันทร์กับวันพฤหัส และบุคคลใด ที่ ยังโกรธเคืองอยู่กับพี่น้องของเขา ถึงจะจึงมีเสียงเรียกขึ้นว่าจงเลื่อนเวลาแห่งการอภัยโทษของเขาของสองคนนี้ออกไป จนกว่าเขาจะคืนดีกัน หะดีษนี้อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดในเดือนชาบาน ไม่มีข้อห้าม นอกจากวันหรือสองวัน หรือ ยกเว้นคนที่ถือศีลอดอยู่เป็นประจำ เช่นเขาถือจันทร์พฤหัสนะครับแล้วมาก่อนเข้าก่อนพระชาบานวันสุดท้ายก็ไม่มีข้อห้ามอันนี้มีแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใจบันทึกของอิหม่ามนะซาอีและอบีดาวุดจากรายงานของฮุซัยฟะห์ได้กล่าวว่า ลาตะกัดดะมูชะฮรเยามินวะลาเยามัยนิอิลลายูวาฟิกซาลิกะซอมัน ยาซูมะฮูอะฮัดุกุม พวกท่านอย่าได้ถือศีลอดล่วงหน้าเดือนรอมฎอนวันหรือสองวันเว้นแต่จะตรงกับการถือศีลอดที่พวกท่านถือประจำอยู่แล้ว ท้ายคุตบะห์ในวันนี้ ขออัลเลาะห์ตะอาลา ทรง ให้จิตใจของเราทุกคน เป็นจิตใจที่มีการอีมาน เป็นจิตใจที่มีแต่ความบริสุทธิ์ใจในการกระทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาหรืองานส่วนรวมก็ดีหรือในตัวของเราขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้เราพี่น้องของเราครอบครัวของเราวงศาคณาญาติและพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับได้มีสุขภาพที่ดีเพื่อเตรียมตัวต้อนรับเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงตอบรับการงานของพวกเราทุกคนและขออัลเลาะห์ตะอาลาให้เรานั้นขมักเขม้นอ่านอัลกุรอานให้เยอะอิสติฆฟาร์ให้เยอะในเดือนรอมฎอนที่จะมาพบกับเรานะครับอัลลอฮุมะบักลิกนารอมฎอน อัลลอฮุมะบักลิกนารอมฎอนอัลลอฮุมะบักลิกนารอมฎอนأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم اغفر لي ولوالدينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.